ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap วันนี้ใช้เพียงแค่ Snap ไอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ สอง กิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สาม นำโค้ดของผม HasaWa ไปใส่ตอนชำระเงิน ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้นะครับก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง Nocturne เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง โดย Nocturne นะครับเป็นการ์ดที่มีอยู่ pool ห้านะครับ สาม Energy ห้า Power ที่มากับความสามารถก็คือ คุณสามารถย้ายการ์ดใบนี้ได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ทุกครั้งที่การ์ดใบนี้มีการย้ายเนี่ยจะแทนที่พื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่เนี่ยด้วยพื้นที่ใหม่ ก็คือเราสามารถลงไปเนี่ย Nocturne ปุ๊บเราสามารถย้ายได้หนึ่งครั้งเหมือน Nightcrawler หรือน้องเจฟนั่นเอง แต่ทุกครั้งที่การ์ดนี้ย้ายนะไม่ว่าจะเป็นการย้ายด้วยความสามารถของตัวเอง หรือว่าย้ายด้วยการ์ดใบอื่นเนี่ยจะเปลี่ยน location นั้นเป็น location อื่นครับ ก็เป็นเทคการ์ดเอาไว้เปลี่ยน location ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะ ก็ดูจากความสามารถนี่ก็น่าจะเล่นได้ไม่ยาก ผมก็จะมาเปิดหานั่นเองนะ คือดูจากกุญแจเนี่ยผมมีพออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็อยากได้ดอกเดียวไง หรือถ้าไม่ได้ดอกเดียวก็เอาโทเค็นหนึ่งพันก็ยังดี เพื่อเก็บไว้ซื้อการ์ดใบใหม่เนาะกล่องแรกครับมา Nocturne เรียบร้อยออกมาเป็นไคร่า ก็ดีครับไคร่า ผมยังไม่มี variant ใช้ แต่ว่า Nocturne ออกมาเลยจะขอบคุณมากครับ Nocturne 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 เรียบร้อย หนึ่งพันโทเค็นนะ เริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว Nocturne ครับ มาเลย please สองดอกแล้ว สามดอกออกเลยได้ไหม ขอบคุณมากผม ก็อาทิตย์นี้โดนไปสามดอกเนาะๆมาสำหรับ decklist สำหรับ Nocturne ในคลิปนี้จะเป็น decklist อะไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นะครับ ก็คือ deck Good Card Nocturne นั่นเอง เพราะว่าตัวส่วนตัวแล้วเนี่ย Nocturne เป็นการ์ดที่ไปได้แต่เล็กนะ แล้วก็สาม Energy ที่มีห้า Power เนี่ยก็คือเก่งอยู่แล้วด้วย ความสามารถก็คือ all round เลย สามารถแก้เรื่อง location ได้นั่นเอง มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับใบแรกเป็น Kitty Pryde ครับผม เป็นหนึ่งได้หนึ่งนะ เมื่อลงไปจะขึ้นมือ turn หน้าแล้วก็บวกหนึ่ง เอามา combo กับ Hope Summer เพื่อ ramp แล้วก็แองเจล่าเพื่อปั๊มพลังได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็น Nightcrawler ครับ ก็เป็นหนึ่งได้สองย้ายได้หนึ่งรอบก็เอามาเล่นกับแองเจล่า Hope Summer นี่แหละ เราสามารถลงจนเต็มเอลซ่าด้วยอะลงจนเต็มแล้วก็ย้ายออกได้ ต่อมาเป็นแองเจล่าครับ เป็น drop สองที่สามารถโตได้ไม่มีสิ้นสุดนะ เพราะว่าถ้าเราสแปมเล่นที่แองเจล่าอยู่เรื่อยๆ แองเจล่าก็จะโตขึ้นนั่นเอง ต่อมาเป็น White Widow ครับ White Widow นี่ก็คือไม่ต้องอยู่ deck Junk deck Lockdown ก็ได้นะเขาเป็น drop สองที่มี value ค่อนข้างมากครับ เพราะแค่สองได้สองเนี่ยยังได้ Widow Kiss อีกไปบล็อก location อีกฝ่ายได้ แล้วก็ลบสี่ power ด้วยนั่นเอง ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งใบหนึ่งเลยครับ ต่อมาเป็นเจฟไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ drop สองที่เก่งที่สุดจักรวาลนะครับลงย้ายตรงที่ไหนก็ได้เก่ง ต่อมาเป็นเอลซ่าบลัดสโตนเอลซ่าก็จะทำหน้าที่ในการบวกสองเมื่อเราเล่นจนเต็ม ซึ่ง deck เราเนี่ยเราสามารถเล่นจนเต็มได้ไม่ยากนะ มีทั้งคิตตี้ไนท์คอลเลอร์เจฟแล้วก็ Nocturne ที่ลงไปแล้วย้ายออกได้อัพวิชั่นด้วยทำให้เอลซ่าเนี่ยสามารถดึง value ได้ค่อนข้างเยอะใน deck นี้ครับผม ต่อมาเป็นโฮปซัมเมอร์เราเป็น deck ที่เล่นการ์ดบ่อยๆอยู่แล้วโฮปซัมเมอร์ทำให้เราสามารถ ramp energy เนี่ยขึ้นไปสูงได้ไวมาก แล้วก็เล่น drop ใหญ่ได้ไวมากนั่นเองครับผม ต่อมาก็ Nocturne นะใบใหม่ของเรา เมื่อลงไปเนี่ยเราสามารถย้ายได้หนึ่งรอบนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ใบนี้ย้ายเนี่ยจะเปลี่ยน location ที่เราย้ายไปหานะ สมมุติเราเล่นกลาง turn หน้าเราย้ายไปซ้าย ทางซ้ายก็จะเปลี่ยน location เป็น location อื่น ก็เป็นการที่ใช้แก้ location ได้ค่อนข้างดีนะ ใครยังไม่มีเดี๋ยวรอดูในคลิปนี้ก็ได้นะ ต่อมาเป็นมิสซาเวลครับ มิสซาเวลเป็นการ์ดที่กู๊ดอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็น drop สี่ที่มี value ค่อนข้างเยอะ เยอะที่สุดแล้วมั้ง เพราะว่าเขาเป็นสี่ได้สี่แล้วก็บวกอีกห้าได้ด้วยนะ ซึ่งเราก็จะเล่นมิสซาเวลตรงกลางเสมอ ก็จะบวกซ้ายห้าขวาห้ากลางสี่เป็นสิบสี่ครับ value เขาเยอะมาก ต่อมาเป็นวิชั่นเนี่ยก็แพ็กเกจ move นะย้ายเหมือนกับไนท์ครอเลอร์เลย เอามาเล่นให้ปั๊มพลังให้แองเจล่า ramp ด้วยโฮปแล้วก็ให้เอลซ่า buff ได้ด้วยนั่นเอง มาก็เป็นด็อกเตอร์ดูมครับด็อกเตอร์ดูเป็นการ์ดปิดเกมที่เก่งมาก โดยเฉพาะอยู่กับมิส Marvel เราสามารถเติม Doom Board ให้เพื่อเราลบ condition ที่มิส Marvel ต้องมีการ์ดสองใบเนี่ย เราใช้ Doom Board เติมได้ไม่ยากเลยนั่นเองครับผม ใบสุดท้ายเป็นอาร์เลออดครับผม ตั้งแต่โดน nerf มาอาร์เลออดก็ค่อนข้างมีบทบาทน้อยลงครับ แต่ใน deck นี้ค่อนข้างดี เพราะว่าเราสามารถเปิดก่อนได้ไม่ยากเนื่องจากว่าเรา tempo board ไวด้วยมิส Marvel ด้วยคิตตี้ด้วยโฮปแล้ว ramp ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีจี้เยอะด้วยนะทำให้เราเล่นอาร์เลออดปิดเกมได้อย่างง่ายครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูในคลิปกันได้ครับผม เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มากันที่เกมนี้ครับผมเปิด location แรกเป็นตึกไทรสเกเลียน อ่า Nightcrawler เลย ถือว่าโชคดีที่ตึกไทเกเลียนมีการ์ด drop ต่ำค่อนข้างเยอะ ทำให้เราเล่นได้ง่ายนะ ทีนี้เปิด Nightcrawler ไปก่อน turn หน้าเล่นได้ทั้งคลาเวนทั้ง White Widow เลย เพราะว่าเราก็ใส่แพ็กเกจ move มาบ้างนะสามใบ โอเคเขาเล่นมาเป็นเบลด โอ้ตรงกลางเป็นน้ำตกนักรบครับ เดี๋ยวเราใช้ Nocturne เปลี่ยนได้ปะ ผมไว้วิดีโอซ้ายก่อนแล้วกันนะ safe กว่า ไว้วิดีโอกลางไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว เขาเล่นมาเป็นแองเจล่าครับ โอ้ฐานปฏิบัติการ Avenger ผม Nocturne ขวาวะแล้วก็ย้ายกลาง turn หน้าแล้วก็เล่น Miss Marvel เป็นคอสโมฮะ turn ห้าเราเล่นอะไรปะไม่น่าเล่นอะไรเนาะ ผมเปลี่ยนน้ำตกนักรบเลยแล้วก็ Miss Marvel เลย หวังว่าจะเป็น location ที่ใช้ได้นะ แล้ว turn หน้าเราเล่นอะไรก็ได้ให้ คอร์สไม่ซ้ำกัน เกาะมิวเออร์ครับสวย เป็นโลกิอ่าเขาเป็น deck โลกินั่นเอง
พร้อมออกปฏิบัติการ
อืม เราซีโร่ได้เจฟได้ ซีโร่เราไม่ได้ใบอยู่แล้วเพราะว่าติดคอสโมเนาะ ฉะนั้นแล้วเราเล่นคิตตี้ไพได้ปะ แต่ turn หน้าเนี่ย turn หน้าเราเล่นด็อกเตอร์ดูมหมดแล้วอ่ะ ฉะนั้นผมเจฟกลางดีกว่า แล้วก็ซีโร่ขวา แล้วก็ เป็น Invisible Woman แล้วกัน แรงสุดแล้ว ใช่ turn หน้าผมด็อกเตอร์ดูมหมดแล้วไง เพราะฉะนั้น play นี้น่าจะแรงที่สุด หูวิชั่นครับ แล้วก็คิตตี้นะ ขวาสู้ไม่ได้แล้วปะ เป็นซะว่าเขาจะย้ายวิชั่นออก จะสู้ได้ แต่บอร์ดเราแข็งอยู่นะ ตอนนี้เราด็อกเตอร์ดูมก็จบแล้วปะ ด็อกเตอร์ดูมไหนก็เหมือนกันเนาะ จัดไปครับ เกมนี้น่าจะเป็นของเราได้ไม่ยาก ใช่ไหม แม้ว่าเขาจะเป็นโลกิก็ตามนะ เขาเล่น deck เรา แต่เราน่าจะแรงกว่า ดูจากบอร์ด ตอนนี้ เราค่อนข้างนำเลย อย่าทำให้ต้องลุ้นพี่ชาย ขวาเติมอีกห้า เราแพ้อยู่ดี นอกจากซะว่าเขาย้ายวิชั่นออก แล้วเล่นอีกสองใบแรงๆ วิชั่นน่าจะย้ายไปเติมซ้ายนะ ถ้าเขาจะย้ายครับ ลุ้นจัด เราไม่รู้ว่าตึกไทเกเลียนให้อะไรเขาบ้างด้วยนะ ประเด็นเลย จะยากก็ที่ตึกไทเกเลียนนี่แหละ เออแต่เขาเปลี่ยนมือเป็นโลกิไปแล้ว อืม เข้ากับตึกไทเกเลียนช่วยเขาเยอะเลยวะ เพราะเขาได้การ์ดมาเพิ่มด้วยอะโลกิเลยเก่งขึ้นเยอะเลย ย้ายมากลางครับ วิชั่นตัวนี้
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
เป็นมิส Marvel ของเรานั่นเอง แล้วก็เอลซ่าครับ แล้วก็คิตตี้บวกสองแองเจล่าบวกอีกสองเป็นสิบแปด แต่เรานำทางซ้ายอยู่ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร เกมนี้เราชนะครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันในเกมนี้ครับผม เปิด location แรกออกมาเป็น Pegasus Project อู้ ยังไงก็ต้องเล่น drop หกเลยปะ ไม่เล่นก็ผิดอะ อาร์ไลออดยากไปเล่นด็อกเตอร์ดูมไปก่อนแล้วกัน อาร์ไลออดผมไม่รู้ว่าเขาเล่น role ไหนอะ ถึงคอมมอนเซนส์จะเล่นทางซ้ายก็เถอะ อ๋อเราเปิดหลังด้วย
ทีมยังขาดคนอยู่นะ
เล่นอาร์ไลออดไม่ได้อยู่แล้ว อืม ลืมไป
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
ชาโดแลนด์นะผม ได้นินจามา คิตตี้ไพ่ไปก่อนเลย turn หน้าโฮปซัมเมอร์ turn สี่เป็นโฮปคิตตี้ได้ โลสุดท้ายครับ เป็นปราสาทแบ็กสโตน โอ้ จัดว่าแจ่มเลย เอาชนะพอดี เอา play นี้ได้เลย โอ้ เขาผ่านยาวๆเลยฮะ โอ้ วิชั่นน่าสนใจ เล่นไปเลย
สวัสดี ยินดีที่ได้พบ
อ๋อโหเขาได้อินฟินอร์นะฮะ เวอร์จัด โอเค ผมเล่นมิส Marvel กลาง ใช้วิชั่นซ้ายก่อน เอา turn นี้เล่นเป็น Nocturne คู่กับคิตตี้ไพรได้ ใช่ เดี๋ยวเราย้าย Nocturne ออกอยู่ดี เอาแรมจี้จากโฮปซัมเมอร์เยอะๆก่อนนะ โอเคเดวิลไดโนเสาร์ครับ ก็แรงอยู่ โอเค เราเปิดหลังหรือเปิดก่อนนะ เราเปิดหลัง เพราะฉะนั้นเล่นอาร์ไลออดไม่ได้ ย้าย Nocturne มาซ้ายปะ ตรงกลางแรงสุดเป็นอะไร เป็นคิตตี้เหรอ เป็นอาร์ไลออดจะดีไหมอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยดี แต่เหมือนจะต้องไป แล้วก็เล่น play นี้ทางขวา จบ ทางซ้ายเราบวกห้าเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสามเดวิลไดโนเสาร์เขา power ลดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะเล่นอะไรนะ แล้วเขาจะเล่นทางขวาเต็มไหมนี่ก็ไม่รู้ เขาจะเล่นกลางไหมก็ไม่รู้ วัดใจแล้วกันไป ไปดูกันครับ โอ้ไม่เล่นขวาเลยฮะ เป็นซาคาครับ โคสันนะโอ้โห เดวิลไดโนเสาร์โตอีก ทีนี้ เราไหวไหมเนี่ย คุณเกตครับ แล้ว Nocturne เปลี่ยน location เป็นไททันครับนำหนึ่งแต้มทางซ้าย ทางขวาเราเล่นเป็นไวท์วิโดกับคิตตี้ไพรครับ ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม โอ้โห จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกครับ เป็นห้องนิรภัย มือเราไม่มี turn หนึ่งนะ turn สองมีน้องเจี๊ยบอยู่อย่างน้อย หลังพิมพ์ Daily Bugle ให้มาเป็น Miss Invisible Woman โอเคเลย เจี๊ยบปะ เจี๊ยบแล้วกัน เราไม่มี tech card แก้เขาด้วยนะ ถ้า combo เขาติดก็คือ จี จี เลย โอ้โห Danger Room ผมอะไรออดกลางได้ ใช่ ผมอะไรออดกลางได้ เปิดลิมโบอีก เอาให้สุด ผมแค่ต้องเปิดก่อนใน turn ท้ายๆเนาะ เพื่อเอาอาร์ออดเขา ผมมิสเรา turn สี่อยู่แล้ว turn ห้าก็วิชั่นได้ เอาแหละครับ ได้มาเป็นเฮล่าโอเค
จงกลับมา เหล่าสมุนของข้า
แปลว่า turn นี้เขาโจได้เฮล่า ผมวิชั่นปะ หรือว่าแองเจล่า ไม่ดีอะ วิชั่นดีกว่า วิชั่นดีกว่า เอา turn หน้าอยากได้ด็อกเตอร์ดูมได้ไหม ไม่ได้แฮะ ถ้างั้นเอาเองเป็นแองเจล่า โฮป ไนโคเลอร์ดีกว่า เฮ้ย คิตตี้ก็ได้เนาะ เพราะ turn หน้าเราเล่นอะไรอด ไนโคเลอร์ไป อย่าคิดเยอะ เอ๊ะหรือคิตตี้ดีกว่า จริงๆแล้ว คิตตี้ดีกว่า เราเล่นไนโคเลอร์ turn นี้ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเปิดก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราย้ายออกมา เล่นนี่ เสร็จปุ๊บ เราย้ายเจฟออกมา ให้มิส Marvel ยิง แล้วก็เล่นเป็นไวท์วิโดว์ อ่า อย่างนี้แหละดีมาก คิดว่าไหวนะ ถ้าอาร์เลออดเราฟู่สำเร็จ ซึ่งก็สำเร็จอยู่แล้วปะ ไม่น่าจะแพ้อะไร ใช่ไหม ใช่ ไป นี่ครับเรียบร้อยฟู ช่วงนี้ถ้าใครเจอ Invisible Woman Hela เยอะก็เนี่ยแหละ อาร์เลออดครับฟู เรียบร้อย แอะ แอะ
ข้าสนใจปริศนา
แอะ หมอบไทบูโน่ไว้แต่ไหวไหม ไม่ไหวเพราะโดนฟู่ไปแล้วไง จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มากันในเกมนี้ครับผม เปิด location แรกเป็น Shadowland ผมเปิดเป็น Nightcrawler ไปก่อน turn สองเรามี White Widow อยู่ Subterranea หูแย่มาก ผม White Widow ซ้ายแล้วกัน หรือกลางดี กลางก็ไม่แย่ ทางซ้ายถ้าเขาถมเต็มได้ Widow คิดจะไม่ลบ power แล้วยิ่งถ้าเขาเบรกทำลาย ทางซ้ายคือหนักเลย โอเค เขาผ่าน turn สองด้วยเหรอ White Palette เขาได้อาร์ลอดผมไป ผมล่ะ ถ้า Red Hulk ครับ อืมอืมอืม ผม Hope Summer แล้วกัน ปัญหาคือ turn หน้า Red Hulk โตแน่ๆ เราไม่มีของเล่นเลย turn หน้านะ ในหนึ่งใบตรงกลางครับ เป็นคอสเกฟอ่า เป็น deck ramp ก็ว่าทำไม turn แรกๆไม่มีของเล่นนะ ไม่แปลกใจ โอ้ย Red Hulk โอ้ Red Hulk เขาไม่อยู่แล้ว โอเค ถ้า Red Hulk ไม่อยู่ผมเล่นสองใบนี้ได้นะ ramp สองที เพื่อให้ turn หน้าเล่น drop หกกับคิตตี้พายได้ อือฮึ เอลซ่ามาน่าเล่น เล่นได้ไหม สามหนึ่งไม่ได้ เล่น drop หกคุ้มกว่า เล่นซ้ายแล้วกัน แล้วก็คิตตี้ ramp หนึ่งที เราน่าจะได้เปิดก่อนปะแมกนิโต้ครับ
เรา
ดึงโฮปไปกลาง
คืออนาคต
แต่ทางขวาผมนำอยู่ดี โอเค แล้วทีนี้ เรานำปะเนี่ย นำโอเค เราแค่ต้องอาร์ไลออดให้ถูกเลนปะ ก็คืออาร์ไลออดขวา คิตตี้กลางเราแพ้อยู่ดีปะ ฉะนั้นเราไม่เล่นกลางแล้วหรือเปล่า จะได้ย้ายไนท์โคเลอร์ออกมา เติมซ้ายเติมขวาอะไรแบบนี้ อืม เธอนี้น่าจะดีกว่า ไปดูกันว่าเราเดาเขาถูกไหม ไม่เล่นขวา โอ้โห จบเลย เฮล่ากลางซะอย่างนั้น
จงกลับมา เหล่าสมุนของข้า
มีเลดฮาร์ครับมีโอดินฮะมีหินครับ
คู่ควรหรือไม่
แต่ก็ไม่ไหวครับผมเขาเบาเกินไปครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาลุยกันอย่างต่อเนื่องครับผมในเกมนี้ เปิดมาเป็นเลมูเรีย โอเค ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ เราก็เล่นเป็นไนท์โคเลอร์ไปครับ ปัญหาคือ turn สองมีของเล่นหรือไม่ โอเค มีไวท์วิโดสวยเลย ไวท์วิโดซ้ายแล้วกัน เสี่ยงไปไหม ถ้าเขาเป็นเดสทรอยล่ะ เราไวท์วิโดกลางแล้วกันครับ ไอซ์แมนโอเค ไม่ใช่เดสทรอยแล้ว แต่ไอซ์แมนยิงมาที่โฮปซัมเมอร์ครับ อันนี้น่าแปลกใจ ว่าทำไมถึงลงที่โฮปของเรา turn สามเราไม่มีของเล่นเลยอย่างนี้ เสียดายนะ เสียดาย เหมืองไรเวเนียม โอ้โห turn สามไม่มีของเล่นจริง ผ่านเลยครับผม เป็นกลาดิเอเตอร์ เรียกเป็นมิส Marvel ไป โดนยิงไปครับ โอ้โห น้องเจฟมาช้าไป โฮปซัมเมอร์ซ้ายเนาะ เดี๋ยวเราเล่นเจฟ เล่นวิชั่นอะไรซ้ายว่าไป อ่ะ เขาเป็นเด็กคอน มีเบต้าเรบิวครับ หมูแองเจล่า มาช้าไปนะ เราต้องเล่นวิชั่นแล้ว เพลงนี้ เราแลม turn หน้าก็ อยากได้คิตตี้ไพแล้วกัน เล่นได้นะ เราจะเล่น drop หกคู่คิตตี้ได้ ต้องดูว่า top deck คิตตี้ตามที่เราขอหรือไม่ เขาเปิดลิมโบซะด้วย โอเค ก็เนบูล่า ผมย้ายวิชั่นมากลางก่อน แล้วก็เล่นเป็นดูมปะ ดูมคิตตี้เพื่อ ramp ไป ramp แบบเต็มที่เลย ถ้าเราเปิดก่อนเราจะใช้อาร์ออด turn ที่เจ็ดได้ เลดฮักฮะ อย่างนี้เราได้รุ้นเปิดก่อนหรือเปล่า โอเค ผมเลือกที่จะเล่นอาร์ออดที่ไหนดี ต้องเดาให้ถูกว่าเขาจะได้ค้อนไหม แล้วก็ได้ค้อนที่ไหนนะ ทางขวาเราน่าจะหมดสิทธิ์แล้ว ถ้าเราเล่นอาร์ออดเราเหลือสามจี้เล่นเป็นเจฟคู่คิตตี้ได้นะ ผมไม่แล้วอดซ้ายแล้วกัน ถ้าเขาเล่นค้อน ผมไม่รู้ว่าเขาค้อนที่ไหนอะดิ ค้อนกลางเหรอ ทางงานย้ายวิชั่นกลับเข้าไป กันชางชีด้วย เราก็เล่นเป็นเจฟ ทางขวาแพ้อยู่แล้วนะ เล่นเล่นไปให้มันครบแล้วกัน เพลนี้ปะ หรือว่าไม่ แบบนี้แรงกว่า อ่า แบบนี้แรงกว่าฮะ เกือบไป ไปดูกันได้ วัดกันเลย เล่นกลางสองใบแบบนี้ก็อิ่มดีครับ ฟู่ไปเต็มเต็ม เล่นเป็นเจฟกับคิตตี้ ทอเจนฟอสเตอร์ไม่จั่ว แอนท์แมนไม่ติดครับ ความสามารถก็เป็นชัยชนะของเราครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ